สวัสดีครับ วันนี้มาบอกเรื่องเลขประจำตัวฮวงจุ้ย สามารถบอกลักษณะนิสัยของแต่ละคน และอาชีพที่เหมาะสมตลอดจนอาชีพที่ควรหลีกเลี่ยง เลขหมายประจำตัวฮวงจุ้ยของเรานั้น บอกถึงลักษณะนิสัย และอาชีพที่เหมาะสม ตลอดจนอาชีพที่ควรหลีกเลี่ยงได้นั้น สินแสสามารถส่งคำทำนาย อุปนิสัยของคนเรา จากโหงวเฮ้ง จากดิถีวันเวลาเกิด จากปีนักษัตรที่เกิด และจากหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยของแต่ละคน วันนี้มาบอกอาชีพที่เหมาะสม ตลอดจนอาชีพที่ขัดแย้ง และลักษณะนิสัยของแต่ละคน ตามหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ย ท่านสามารถดูหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยของท่านได้ตามตารางนี้ และจะแปะลิงก์ดาวน์โหลด ตารางหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยไว้ใต้คลิปนี้ หากท่านใดสนใจอยากคำนวณหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยด้วยตนเอง สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่ได้เคยทำไว้ก่อนหน้านี้ ในช่องฮวงจุ้ย by ณรงค์ โดยเริ่มจากคนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข1เป็นคนพลังธาตุน้ำ ลักษณะนิสัยใช้ชีวิตเรียบง่าย สบายๆ เป็นคนใฝ่รู้ ปรับตัวได้ดี อยู่ไหนอยู่ได้ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แต่การทำงานจะเป็นลักษณะเรื่อยๆ จะกระตือรือร้นเมื่อถูกสถานการณ์บีบบังคับ หากมีเรื่องบาดหมางจะเป็นลักษณะคนเจ้าคิดเจ้าแค้น ในลักษณะแก้แค้น10 ปีไม่สาย บุคลิกภายนอกดูสุขุมเยือกเย็น แต่จิตใจภายในอ่อนไหวง่าย คนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข2 หมายเลข5 และหมายเลข8 เป็นคนพลังธาตุดิน ลักษณะนิสัยของคนฮวงจุ้ยหมายเลข2 หมายเลข5 เพศชาย ใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นผู้ฟังที่ดี มีการไต่ตองก่อนลงมือทำ คิดก่อนพูด เป็นคนมีระเบียบวินัย ไม่ชอบการเปลี่ยนแปลง คนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข5 เพศหญิง และคนฮวงจุ้ยหมายเลข8 มีความทะเยอทะยาน ผลักดันตนเอง มีภาวะผู้นำ มักคิดถึงคนอื่นก่อนตนเอง แต่คนฮวงจุ้ยหมายเลข2 หมายเลข5 และหมายเลข8 นั้น เป็นคนพลังธาตุดิน เป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่รับฟังความเห็นของผู้อื่น ชอบกำหนดกฎเกณฑ์ให้คนอื่นทำตาม เก็บทุกคำพูดทุกรายละเอียดของคนรอบข้างมาคิด ในลักษณะคิดไปเอง เช่นคนรอบข้างใช้คำพูดหรือการกระทำเชิงหยอกล้อ แต่คนฮวงจุ้ยหมายเลข2 หมายเลข5 และหมายเลข8 นั้น เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต จะนำกลับมาคิดเป็นอารมณ์ที่ทำให้ตนเองไม่สบายใจ คนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข3จัดเป็นคนพลังธาตุไม้ใหญ่ รักความก้าวหน้า พัฒนาตนเอง เป็นผู้ใฝ่รู้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ทำตัวเป็นผู้นำเป็นไม้ใหญ่ มีร่มเงาให้คนอื่นมาพึ่งพิง เป็นผู้วางแผนและกำหนดขั้นตอนได้ชัดเจน แต่จะตามใจตนเองในลักษณะดื้อรั้น ยอมหักไม่ยอมงอ ไม่ยอมเสียหน้า รักศักดิ์ศรีจนตนเองเดือดร้อน คนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข4เป็นธาตุไม้พุ่มไม้ดอก เข้ากับคนอื่นได้ง่าย ชอบดูแลผู้อื่น มีไหวพริบในการแก้ปัญหา หลีกเลี่ยงการปะทะ ใช้วาทศิลป์ได้ดี แต่จุดยืนไม่ชัดเจน ปรับสภาพไปตามสถานการณ์ จนบางครั้งคนรอบข้างมองว่าเป็นคนโลเล เป็นคนพูดไม่คิด ลักษณะนี้เองจึงเป็นปัญหาใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากคำพูดของตนเอง คนเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข6และหมายเลข7เป็นคนพลังธาตุโลหะ คนฮวงจุ้ยหมายเลข6และหมายเลข7นั้น อุปนิสัยใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่าคนหมายเลข6มักทำตัวเป็นผู้ใหญ่ พูดจามีหลักเกณฑ์ คนหมายเลข7ช่างจำนันจา พูดจาหวานล้อมได้ดี อุปนิสัยคนหมายเลข6และคนหมายเลข7นั้น มีความเป็นผู้นำสูง เป็นคนมีระเบียบ ทำงานเป็นขั้นเป็นตอน มีความคิดสร้างสรรค์กระตือรือร้น ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค มีความมั่นใจในตัวเองสูง มีวาทศิลป์โน้มน้าวให้คนรอบข้างทำตามที่ตนเองต้องการ แต่มุ่งมั่นตั้งใจในการใช้ชีวิตมากเกินไป หงุดหงิดง่าย เมื่อหงุดหงิดแล้วพร้อมใช้คำพูดที่รุนแรง ในลักษณะก้าวร้าว เหน็บแนมประชดประชัน หวาดระแวง โดยการตีตนไปก่อนไข้ และเป็นคนขี้น้อยใจ คนฮวงจุ้ยหมายเลข6และคนฮวงจุ้ยหมายเลข7นั้น ได้ดีก็เพราะปาก เสียหายก็เพราะปาก คนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข9เป็นคนพลังธาตุไฟ มีความคิดริเริ่ม ใหม่ๆเสมอๆ ชอบความแปลกใหม่ท้าทาย กระตือรือร้นสูง ไม่อยู่นิ่ง เป็นผู้ให้คำปรึกษาที่ดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเป็นผู้นำ เป็นคนช่างคิดช่างเจรจา แต่เบื่อง่าย เป็นคนชอบคิดแต่ไม่ค่อยลงมือทำ ความคิดบางครั้งเป็นลักษณะเพ้อฝัน คนธาตุไฟจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ต้องมีผู้สนับสนุน มีเพื่อนร่วมงานหรือบริวารที่ดี ในอุปนิสัยตามหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยที่กล่าวมาทั้งหมด เพื่อให้ท่านนำสิ่งที่ดีไปพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ส่วนที่เป็นข้อจำกัด ข้อบกพร่อง จะได้นำมาปรับปรุงเตือนตนเอง ในเรื่องอุปนิสัยและบุคลิกของแต่ละคนนอกจากหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยแล้ว ยังมีเรื่องของโหงวเฮ้ง นักษัตรปีเกิด ดิถีวันเกิดตามหลักโป๊หยี่ซีเถียว โป๊หยี่ซีเถียวคือโหราศาสตร์จีน ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในการกำหนดลักษณะนิสัยของแต่ละคน อาชีพที่เหมาะสมตามหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ย ขอเริ่มจากคนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข1อาชีพที่เหมาะก็คือด้านค้าขายต่างๆ โดยรวมเกี่ยวกับการเดินทาง การทำทัวร์ท่องเที่ยว ส่งของโลจิสติก ขายเครื่องดื่มทำประมง อาชีพรองลงมา รับราชการทหารตำรวจ ขายทองรูปพรรณ และงานที่เกี่ยวข้องกับโลหะ เป็นอาชีพพลังธาตุโลหะ เสริมคนธาตุน้ำตามหลักเบญจธาตุ อาชีพที่ควรหลีกเลี่ยงของคนพลังธาตุน้ำคือ อาชีพที่เกี่ยวกับธาตุดิน เช่น ขายเครื่องประดับอัญมณี ขายเครื่องปั้นดินเผา เป็นต้น ตามหลักเบญจธาตุเรียกว่า ดินป้องน้ำ คนฮวงจุ้ยหมายเลข2 หมายเลข5 และหมายเลข8 เป็นคนธาตุดิน อาชีพที่เหมาะสม ค้าขายวัสดุก่อสร้าง งานรับเหมาก่อสร้าง รับราชการ ทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ขายเครื่องประดับประเภทอัญมณี เครื่องปั้นดินเผา เป็นต้น อาชีพรองลงมาเป็นอาชีพพลังธาตุไฟ เช่นธุรกิจเสริมความงาม ความสวยความงามต่างๆ ศิลปิน เป็นลักษณะอาชีพพลังธาตุไฟ เสริมพลังคนธาตุดิน ตามหลักเบญจธาตุเรียกว่า ไฟเสริมดิน อาชีพที่ควรหลีกเลี่ยงคืออาชีพพลังธาตุไม้ เช่นเกษตรกรรม เฟอร์นิเจอร์ ตามหลักเบญจธาตุ อาชีพธาตุไม้ทำลายคนธาตุดิน คนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข3และหมายเลข4เป็นคนธาตุไม้ อาชีพที่เหมาะสม ร้านค้าขายขายอาหาร ภัตตาคาร สินค้าทางการเกษตร เฟอร์นิเจอร์ จัดสวน ออกแบบ ตกแต่งภายใน เกษตรกรรมและเลี้ยงสัตว์ อาหารเสริมสุขภาพ ธุรกิจทางการแพทย์เป็นต้น อาชีพรองลงมาเป็นอาชีพพลังธาตุน้ำ เช่นทำทัวร์ ท่องเที่ยว การขนส่ง อาชีพที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นอาชีพพลังธาตุโลหะ เช่น ร้านทองรูปพรรณ ธุรกิจรถยนต์ ซึ่งตามหลักเบญจธาตุ อาชีพธาตุโลหะ พิฆาตคนธาตุไม้ คนหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยหมายเลข6และหมายเลข7เป็นคนพลังธาตุโลหะ อาชีพที่เหมาะสม เครื่องประดับประเภททองรูปพรรณ ร้านทอง ข้าราชการทหารตำรวจ โรงกลึง ค้าเหล็ก นักบัญชีการธนาคาร ทนายความ ธุรกิจรถยนต์ ธุรกิจในแวดวงตลาดหลักทรัพย์ อาชีพรองลงมาเป็นอาชีพพลังธาตุดิน เช่นขายเครื่องประดับอัญมณี เครื่องปั้นดินเผา เป็นต้น สอดคล้องในลักษณะดินกำเนิดโลหะ อาชีพที่ควรหลีกเลี่ยงคืออาชีพพลังธาตุไฟ เช่น สถาบันเสริมความงามเสริมสวยต่างๆ สถานบันเทิง เป็นลักษณะอาชีพธาตุไฟหลอมคนธาตุโลหะ ตามหลักเบญจธาตุ คนฮวงจุ้ยหมายเลข 9 เป็นคนธาตุไฟ อาชีพที่เหมาะสม ค้าขายอาหาร ขายอุปกรณ์ไฟฟ้า เสริมความงาม ศิลปินนักร้องนักแสดง นักพูด สถานบันเทิง ร้านเสริมสวย งานครีเอทีฟ นักเขียน จิตรกร อาชีพรองลงมาคืออาชีพพลังธาตุไม้ เช่น เกษตรกรรม เฟอร์นิเจอร์ ตามหลักลักษณะไม้เสริมไฟในหลักเบญจธาตุ อาชีพที่ควรหลีกเลี่ยงคืออาชีพพลังธาตุน้ำ เช่น ทำทัวร์การท่องเที่ยวต่างๆ การขนส่งโลจิสติกส์ ตามหลักเบญจธาตุเป็นลักษณะน้ำดับไฟ ข้างต้นเป็นหลักการเลือกอาชีพตามหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยในหลักเบญจธาตุ โดยการพิจารณาพลังธาตุที่ส่งเสริม พลังธาตุที่เกื้อกูล ให้กับท่านตามหมายเลขประจำตัวฮวงจุ้ยของแต่ละคน ให้สอดคล้องและรุ่งเรืองในการประกอบอาชีพ สำหรับคลิปฮวงจุ้ยนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และฝากกดติดตามหรือ Subscribe ให้กับช่องฮวงจุ้ย by ณรงค์ เราจะทำคลิปฮวงจุ้ยที่ท่านสามารถนำไปใช้ได้ด้วยตัวเอง ออกมาอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ